โอ้ย เหนื่อยจังเลยอ่ะ เฮ้ยของในตัวข้าก็มีแค่นี้เหรอ เฮ้ย หิวน้ำ ควรไปตักน้ำก่อน เออ ก็ นี่ท่านฟาเรสให้มาตามหาอะไรเนี่ย เฮ้ย ไหนดูแผนที่สิ ท่านให้ข้ามาตามหา จุดน้ำตาลน้ำตาลเป็นสี่เหลี่ยมเหรอ เอ้ย ไม่นะ เฮ้ยหรือว่านั่น ไปกันเลยดีกว่า ไป ท่านพ่อท่านแม่ ให้ ไปหาที่หอคอยนั้น เพราะเหตุผลใดนะ ข้าไม่รู้เลย แค่ไปถึงก็พอสินะ นั่นไง อยู่นั่นสินะ โอ้ย จะมีตัวอะไรไหมเนี่ย น่ากลัวจริง เนี่ยนะเหรอ ทำไมน่ากลัวจัง เฮ้ย มีคนอยู่ไหมเนี่ย ก๊อกก๊อกก๊อกมีคนอยู่ไหมครับก๊อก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  ก๊อกก๊อกก๊อกถ้าไม่มีผมเข้าไปแล้วนะครับ เฮ้ย ตัวให้เขาด้วย โอ้ยมันมาปิดยากจังประตูรุ่นนี้ เฮ้ย เฮ้ย เสียง เฮ้ย เลือด ไม่มีแต่เลือดอะ ไม่มีแต่เลือด ไม่จริง ไม่มีแต่เลือดล่ะ แล้วนี่อะไร จากท่านฟาเลส ฮะท่านฟาเลสเหรอ ที่ท่านพ่อแม่เข้ามาหา หรือว่ามันจะอยู่ในหีบนี้ เฮ้ย สัญลักษณ์นี้มัน ถ้าไม่ทำตามสัญลักษณ์นี้ ก็ดึงหนังสือตรงกลางออกมาไม่ได้สินะ ต้องท่องตามแล้ว อาบาลาบาตุยตุยตุยอาบาลาบาตุยตุยตุย อ่ามีชื่อออกมาแล้ว จากท่านฟาเลส387โอ้ย มาอ่านกัน จงไปที่เมืองสคริปและจุดจุดจุดมัน ฮะ คืออะไร คืออะไร โอ้ แล้วข้างบนนั่นอะไร ฮะ ฮะ นี่มันอะไรเนี่ย ไม่นะ นี่อะไรเนี่ยไม่ฮะ